เอาบอกหน่อย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาเปิดราคาควาย บ้านตันเลียนตำบลตันเลียนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี น้ำพอพ่มมี่นะครับพี่น้องเพิ่นจะเปิดจากโตจากโคมเดี๋ยวขอไปสอบถามพอพ่มมี่กันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อแนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับผมคำมีสาวิสิทธิ์ครับบ้านตะเลียนอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ
ครับพ่อจะมาเปิดจากโคมมื้อนี่
มีสองโค้มครับกับ บักผูหนึ่งกับเจียมาโชว์สิดอกคันมีผู้สนใจก็เจีย
ผู้พอพันเนาะ ผู้ใดสนใจ
แบ่งอยู่
ครับ อันฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเลย
ครับศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
สามสองเจ็ดแปด
สามสองเจ็ดแปด
ครับ
สนใจก็ติดต่อเขามา
ครับติดต่อมามาเบิ่ง
เอามาเริ่ม โคมแม่ลูกเนาะ
ครับ
โคมแม่ลูก แม่นี่สูงหลายปานใดพ่อนี่
มันร้อยสี่สิบอยู่เด้แต่ว่ามันคือจังย้อนย้อนบัดนี้มันบ่ถึงบ่
ร้อยสี่สิบเนาะ
ประมาณสามสิบเก้าสี่สิบนี่ล่ะ
สามสิบเก้าสี่สิบประกันไว้สามสิบเก้าเนาะ
ครับ สามสิบเก้า
ประกันไว้สามสิบเก้าเพิ่นเป็นสายใดพ่อนี่
คนมูลาไหม
มูลาเนาะ
เขามาจากอุทัยพุ่นเด้
อันแม่เพิ่นผสมแล้วบ่พ่อ
แม่มันเขาต้องจิเป็นสัตว์อยู่หรอเดี๋ยวนี้
สิเป็น
แต่ว่าลูกเขาก็ได้หาหกเดือนนี่
โอ้แม่เป็นสัตว์อยู่เนาะ
ลูกมัน ครับมันสิเริ่มเริ่มเป็นสัตว์นี่บัก
กำลังเริ่มสิเป็นสัตว์ มีพ่อพันธุ์อยู่นี่กำลังเริ่มผสมเนาะ
อยู่นี่ ก็กำลังกำลังสีตอมอยู่นี่ไหม
ครับ ครับผม โอ้ลูกตัวน้อยเขามาใกล้ๆครับ
เออ
อ่าครับอันนี้ลูกลูก
นี่ลูก
ตัวผู้เนาะพ่อเนาะ
ครับลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นี่เป็นลูกพ่อใดครับนี่
เพชรบ้านผือครับ
เพชรบ้านผือเนาะ
เพชรบ้านผือก็หลานลุงเพชรนั่นละบ้านเพชรบ้านผือก็
มีใบมีเอกสารบ่พ่อนี่
มีครบครับ
มีครบเนาะ
ครับมีครบ
ใบมันอยู่ใส่พ่อบ่ได้เอามาบ่
ใบโอ้ยอยู่บ้าน
อยู่บ้านเนาะ
<laughs> อยู่บ้าน
ถ้าสนใจจังโทรสอบถาม
มีครบทุกโคมทุกแม่ล่ะ
ครับ ถ้าสนใจยังโทรสอบถามเขามาเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับมีครบ
เบิ่งพันยางเขามาหากล้องลึงๆครับพี่น้องเบิ่ง
เอกสารครบ มีใบมีหลอด
อายุได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
ห้าเดือนกว่านี่ล่ะ
ได้ห้าเดือนนะครับพี่น้องเบิ่ง
ครับจะเข้าหกเดือนนี่ล่ะวันที่
เขามาหาเดือนกว่า
ฮอดวันที่ยี่สิบสามนี่ถึงหกเดือน
หอดวันที่ยี่สิบสามเดือนนี้เนาะ
ครับเดือนนี้
ถึงหกเดือนนะครับพี่น้องเบิ่ง
นี่เขาก็ได้สิบ หกสิบเจ็ด
โอ้เพิ่นจะเข้ามาใกล้ๆครับเบิ่งไป ไปไปไปยืนอยู่
<laughs> ว่าย่านได้เพิ่น
ไป พุ่นนะครับพี่น้องตัวบักใหญ่
ถ่ายลามหนังยูอุดบุด
อ่า หนังอยู่อดปูดหนังบักใหญ่ครับหนังหนาซาใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งผู้ใดสนใจอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง
หลานหลานลุงเพชร
หลานลุงเพชร ครับลูกชาย
เพชรบ้านผือ
เพชรบ้านผือเนาะลูกชายเพชรบ้านผือ นะครับลูกที่ใดครับพ่อนี่
ตัวเป็นตัวสามอยู่บ่
ตัวที่สามเนาะนี่เนาะ
มึงบักเขามันตัวที่สาม
ตัวที่สามครับพี่น้องเบิ้ง โอ้ใหญ่หนาครับพี่น้องเป็นเตาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ นะครับพี่น้องหนังย่นย่นนะครับ หนังข้อย่นย่นยอนเตเสนะครับเบิ้ง ครับเบิ้งลูกเพิ่นก่อน เบิ่งครับพี่น้องแข้งขา หางท้ายนะครับพี่น้อง เบิ่งหน้าตานะครับตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนนะครับพี่น้องเบิ่ง
เขาสมัยใหม่เลยพอ
เขากับเขาสมัยใหม่เนาะ
พอ
เขาสวยนะครับพี่น้องเบิ่งตาแต้ม
กกเขาใหญ่
ครับหู้ครับพี่น้องบ่ดื้อเนาะ ครับเบิ่งพี่น้อง ลึงหู้ขนาดเลย หลังกับปีเลยเปียดครับพี่น้องเอางกมาเบิ่งแม่เพิ่นอีกอันโคมแม่ลูกนี่พ่อเปิดเท่าใดพ่อ
ว่าเปิดได้หาหมื่น
ห้าหมื่นบาทเนาะ
ห้าหมื่นบาท
ก็ต่อรองได้เนาะ
ต่อรอง ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับพี่น้อง ครับ
ครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้องแต่แม่เพิ่นจะ กำลังอัน
เป็นสัตว์เขาเป็นสัตว์ตะกอย
ขึ้นเนาะ เป็นสัตว์นะครับครับพี่น้อง
ที่เนื้อ
ครับดำปึ๊ดนะครับพี่น้องเบิ่ง ท้ายครับพี่น้อง หางจากโลนแน่เนาะพ่อเนาะ
หางลนว่ะ
หางโลนนะครับแต่ว่ามันกับโปงอยู่ได้เนาะพ่อ
ปงอยู่
โปงอยู่ครับพี่น้องนี่
หางลน
หางโลนแต่ว่ากับโปงคือเก่าครับแต่ทรงลูกสวยครับพี่น้องเบิ่งลูก
เป็นจังได
ทรงลูกสวยลูกงามนะครับเบิ่ง
สู่คนเลยเพิ่น
ครับงามครับพี่น้อง สวยขนาดเลยครับพี่น้องเบิ่ง เปิดไว้ห้าหมื่นบาทนะครับ เอายางมาพี่ดูพ่อยางให้พี่น้องเขาเบิ่งจักหน่อยครับทายางทาเดินบ่มีอันตำนี้ยังเนาะ
บ่บ่มีตำหนิ
บ่มีตำนี้ครับพี่น้องเบิ่ง ครับแม่ใหญ่ๆนะครับผู้ใดสนใจอยาก เอาไปเลี้ยง
เชื่องเชื่อง
เมียมันบ่พ่อ
ครับ
บ่ไหวแม่นบ่
บ่ไหวบ่ไหว
บ่ไหวเลี้ยงบ่ไหวครับพ่อเพิ่นเลยอยาก อ่าให้
สิเข้าแปดสิรวย
เออสิเขาแปรเสียบแล้วอยากปันให้พี่น้องเขาไปเลี้ยงโอ้เป็นแต่เลี้ยงครับพี่น้องนี่ อ่า
ทางดีนี่ล่ะ
มาจากอุทัยเพิ่นออกสายโมลาจังน้อยเนาะ
มูลาจังหน่อย
ครับมาจากอุทัยนะครับ
มาเป็นไทยแน่และล่ะเบิ่ง
ครับ
อ่องข้อมีตาแต้มมีแก้มจ้ำมาแล้ว
มีมีตาแต้มแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับมีแล้ว
มีตาแต้มแล้วนี่มีตาแต้มอ่องข้อมีแล้วครับพี่น้อง ครับเป็น ครับพี่น้องเบิ้งลูกกับลูกสวยนะครับ โอ้งามครับพี่น้องเอามาเบิ้งเอาครับ เอาฝากเบอร์โทรอีกนะพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
สามสองเจ็ดแปด
สามสองเจ็ดแปด
พอคำมีบันตะเลียน
ครับ พอคำมี บ้านตะเลียนถ้าสนใจจึงติดต่อเข้ามานะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งครับพี่น้องโอ้ย ลูกกับลูกบักงามครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย ครับหนังข้อยน เตสีผู้สนใจอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นี่ครับพี่น้องบ่ผิดหวังครับ ลูกงามขนาดเลย
แขนขาเหยียดดีเด้หัว
สวยๆครับ ขนาดหาเดือนยังใหญ่ปานนี้เนาะพ่อเนาะเบิ่งหูขนาดย่างเขามาพี่ครับพี่น้อง ครับเอา อ่ะตัวต่อไปแล้วครับพ่อ ครับมาชมตัวโคมที่สองครับพี่น้อง โคมที่สองแม่นี่นี่ สูงหลายปานใดพ่อ
ร้อยสี่สิบอยู่หรอกตัวนี้สี่สิบบวกอ่าสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบเนาะ ผสมแล้วบ่พ่อแม่นี่
ผสมได้ ได้เดือนหรอไหม
ได้เดือนหนึ่งเนาะ
มันว่าท่านขึ้นแล้วได้เดือนแล้ว
ได้เดือนแล้วนะครับรับประกันท้องเนาะ
คาดว่าจิ
รับประกันท้อง
มันอยู่หรอกเพราะว่ามันได้เดือนแล้ว
ได้เดือนแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับท้องที่ใดพอ
ท้องนี่ท้องมันเป็นท้องที่สาม
ท้องที่สามเนาะเบิ่งท้องบักใหญ่อ่างลางหรอครับพี่น้อง เบิ่งท้ายนะครับพี่น้องงาม
เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ
เฮ้ยอีป่านี่
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งสวยๆเลย
เดี๋ยว
อันนี้ลูกเพิ่นบ่ครับนี่
ลูกมัน
ลูกตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นี่อายุได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
ได้ปีโอ้ได้เก้าเดือนแล้วเด้เก้าเดือน
ได้เก้าเดือนเนาะตัวนี้เนาะ
ตัว พอเกิดวันที่หนึ่งมกรา
อ๋อครับ เพิ่นเป็นนันสายใดครับนี่
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญมีใบมีเอกสารเนาะ
มีใบมีหลอด มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครับแต่ว่ามื้อนี้พ่อบ่ได้เอามาแม่นบ่
เรียบร้อย เดี๋ยวมาเอาไว้บ้านนะ
เอามาถ้าสนใจจังโทรสอบถามเบิ่งแน่นอนครับ
ครับมีใบมีหลอด
ผมนี่มีใบมีหลอดนะครับชัดเจนนะครับถ้าสนใจจังโทรสอบถามพ่อเขามาครับพี่น้องเบิ่ง อันได้จักเดือนเราก็พ่อนี่
เก้าเดือน
ได้เก้าเดือนเนาะ
ครับได้เก้าเดือนแล้ว
ครับเบิ่งได้เก้าเดือนแล้วสูงอยู่ประมาณ บ่เป็นร้อยยี่สิบหรอบ่พ่อนี่
ได้อยู่
ร้อยยี่สิบนี่เนาะ
มันบ่ได้แทรกมันจะเกีย
ครับบ่ได้วัดเบิ่งกากาเอาครับพี่น้องก็บ่ได้มาวัดนะครับบ่ได้วัดเบิ่งมื้อนี้
แต่ว่าได้อยู่ร้อยยี่สิบข้างหน้าพี่เนาะ เพียง
จันจ้อ
ได้เยอะร้อยยี่สิบ
มาทายนะครับพี่น้อง ครับแม่นี่นะครับ อันตัวตัวผู้นี่ลูกที่ใดพ่อนี่
ตัวผู้ลูกที่ ลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะ
ครับลูกที่สอง
ในท้องเพิ่นกับที่สามเนาะ
ที่สามที่สองที่สาม
ที่สามนะครับเบิ่งโอ้งามครับพี่น้อง ครับ อ่าลูกลูกเก้าเจริญเนาะตัวนั้นเนาะ
ลูกเขาเจริญ
ลูกเก้าเจริญนะครับตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ผู้มองหาอยากได้พอพันธุ์
เดี๋ยว
เอาไปประจำคอกนะครับพี่น้องงามหู้นะครับพี่น้องเบิ่งเขา
จะตีเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาก็เขาสมัยใหม่เนาะพ่อเนาะ
เขาสมัยไม่ถ้าบ่ตกเขา
ครับเบิ่งแม่เพิ่นก็ อันนี้ก็ อันนี้ก็โมลาเนาะโมลาผสมเนาะพ่อ
เวลา เวลาผสม
ครับนี่
ผสม
อ่องข้อน้อยๆมีน้อยๆนะครับ
เดี๋ยวมีหน่อยๆนี่
ยังบ่ทัดเกณฑ์ท่อแม่นั่นปานใด
นั่นนั่นออกหลายอยู่นี่
ครับ ครับแต่ทรง
ออกไทยออกหลาย
แต่ทรงลูกสวยครับพี่น้องลูกงามครับนี่ลูกสวยๆเลยลูกตัวผู้ลูกเก้าเจริญนะครับมีใบมีหลอดนะครับมีเอกสาร นะครับโคมนี่พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปหาหมื่นเท่ากันแหละครับ
ห้าหมื่นบาทเนาะ
ครับหาหมื่นบาท
ก็ต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับแม่งามๆสวยๆเลยเลี้ยงลูกดีครับพี่น้องนี่เบิ่ง ครับหู้เนาะหู้ครับพี่น้อง
โอ้ได้ล่ะ
หู้อยู่ครับพี่น้องนี่
ที่แรกโอ้ยไก่ว่าได้เสียกรุดแล้วมาที่แรก
โอ้เสียกรุดที่พ่อ
เขาไปจับบ่ย่านย่านมันบ่จับมันย่างเขายศยศ
ครับ
ย่างเขาไปจับเอาเลยเนาะเสียขาดจำเข้าไหม
อืมครับ จับได้เลยติ
เขาจับได้เลยไหมเอา
อ๋อครับเอาหู้ครับสัน
ว่ามันสิแขะมันแม่นเถอะนะ
วานสิแค่บ่แค่เนาะ
บ่บ่แขะ
เอาหมุนเมืองไทยจักบาทเนี่ยพ่อหมุนเมืองไทยยัง หมุนเมืองไทยเพิ่น
นะเอาละ
ครับเบิ่งหน้าตานะครับ
เห็นไหม
อ่าเบิ่งครับ
นะ
โอ้ยาวครับพี่น้องเบิ่งไทยนะครับ
เงา
หางเป็นพั่วนะครับนม อ่า สี่เต้า นมสี่เต้าเนาะ พ่อแม่นบ่
แม่นน้องสีเต่า
นมสี่เต้านะครับ บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่ว่ามีตรงนี้
บ่มีตำหนิหยังครับพี่น้อง
บ่
ครับเบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง สวยๆเลยครับ
เดี๋ยวจริงจริง
แข้งขานะครับเบิ่งเล็บ
จริงจริงเออเดี๋ยว
เล็บเล็บสวยนะครับเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง ครับบ่ชัดบ่เจนจังมาเบิ่งอยู่คอกก็ได้เนาะ
มาเบิ่งคอกมาเบิ่งตัวจริง
มาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับผู้อยู่ใกล้นะครับ
นี่เราอยู่ข้างวัดจีนนี่ละ
ผู้อยู่ไกลก็จัง
โทรหารถ
โทรหาแล้วจังทาย ส่งไปเบิ่งอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องเบิ่ง ครับโอ้แม่งามๆครับพี่น้องลำตัวผู้ มักสาย อ่าโมล่าผสมนะครับพี่น้องก็มาเบิ่งมาเอา นะครับน้ำพ่อเบิ่งลูกเพิ่นพุ่น ลูกเพิ่นครับพี่น้องลูกก้าวเจริญนะครับ เอา เบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่ง ครับ อ่าตัวต่อไปเลยพ่อ
มีแต่ ผู้
ครับมาชมเบิ่ง พ่อพันธุ์นะครับพี่น้องพ่อพันธุ์ประจำคอก ประจำฟาร์มนะครับพี่น้องอยู่นี่นะครับ อันนี้เพิ่น ซื้อว่างใดครับ
ยอดภูพาน
ยอด
ยอดภูพาน
ยอดภูพานเนาะซื้อเพิ่นเนาะ
อยู่ใกล้ผู้นี่ละ มันอยู่ใกล้ผู้เจ้าภู
ครับ อันเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับนี่
ลูกเบิ่มพระลาน
ลูกเบิ้มพันล้านครับพี่น้อง
อายุ สองปีเจ็ดเดือน
อายุได้สองปีเจ็ดเดือนเนาะ
ครับเขา
สูงหลายปานไหนพ่อนี่
ร้อยห้าสิบสองห้าสิบสามเนี่ยครับ
สูงร้อยห้าสิบสองห้าสิบสามเนาะ ครับเบิ่ง
ห้าสิบสองบ่ขาด
อัน
ประกัน
เพิ่นผสมมาแล้วบ่พ่อนี่ผสมได้จักตัวแล้วนี่
ผสมได้สองสามตัวเลยดิ
สองสามตัวเนาะ
ผลงานมันก็ที่ออกมือ เดือนตุลาเนี่ยแหละผลงานมันก็ต้องเห็นผลงานมัน
ผลงานเพิ่นก็สิออกเดือนตุลาเนาะ
กับผลงานแรก
เบิ่งว่ามันสิตัวใหญ่ตัวงามส่ำใดเนาะ
ครับ มันจะออกมาจังใด
อันลูกพ่อเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับพอเบิ่งพระลาน
ลูกเบิ่มพันล้านนี่ครับพี่น้องซื้อเพิ่นเพชรยอดภูพันนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับเบิ่งตาตานะครับเขา
อัน เดี๋ยว
เขาครับพี่น้อง
เพิ่นแท่หนึ่งคู่
ฟันฟันแท้หนึ่งคู่บ่พ่อ
เออ คู่สองกำลังห่างๆอยู่
อ๋อครับ เบิ่งครับพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำ
พันแท่หนึ่งคู่
โอ้เขา
คู่
เขาสวยนะครับ
คู่คู่
กระบาลใหญ่
แบบนี้
หัวโหนกใหญ่นะครับ เบิ่งหน้าตานะคมครับพี่น้อง ครับเบิ่งเออบักเผา เออบักเผาเล็บนะครับเล็บสวยขาใหญ่
บ่เฝ้าไง
ครับมีอ่องคอ ผูกโบครับพี่น้อง ผูกโบครับนี่ ตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนนะครับเขาสวย ครับเบิ่งข้อครับพี่น้องข้อตันๆหนาๆครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง เอายางจะบาดด้วยพ่อ
มามาลูกมามาพู
ยางให้พี่น้องเขาได้เบิ่งโชว์นะครับพี่น้อง
ไป
ลูกพ่อลูกเบิ้มพันล้านนะครับพี่น้องนี่เบิ้ง โอ้ครับท้ายนะครับพี่น้องท้าย ท้ายใหญ่ๆครับ หางลามหางเป็นพั่วนะครับพี่น้อง ครับเบิ้ง
อ่า
สวยๆครับ
อ่าเปล่า
ครับ
หมดแล้ว ยังไม่เสร็จ
โอ้ครับพี่น้อง พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อพันธุ์ตัวนี้
โอ้ยฉันนี่ บ่ทันได้ว่าดอก มาเบิ่งมามาเบิ่งตัวก่อน
โทรสอบถามเขามาเนาะพ่อเนาะ
ครับโทรศัพท์ตามมือเอา
โทรสอบถามมา
ครับหลังไม่หลังไม่
ถ้าสนใจจังโทรสอบถามพ่อเขามา
ครับกันสนใจ
เยี่ยมเยี่ยมไปดูพ่อเอาเยี่ยมเยี่ยมไปเลย ถ้าพี่น้องอยากได้
ผมว่าสิบสอง
สิบสองเนาะ
ครับสิบสอง
สิบสอง
เปิดไปสิบสอง
เปิดไปสิบสองครับพี่น้องก็ต่อรองเขามาครับ
ต่อรองเอา
ผู้อยากได้ไปสายประกวดครับพี่น้องนี่ บ่ผิดหวังครับพี่น้องอยากได้ไปสายประกวดนี่เอาไปฝึกอีกจักน้อยครับพี่น้องนี่
ครับจะไป
พ่อเพิ่นบ่ได้ฝึกปานใดนะครับเอาไปฝึกโอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
บ่แล้วปล่อยไปลำเพิ่นแม่จัง
ตัวใหญ่งาม ใหญ่บักใหญ่เลยนี่ จนดึงบ่อยากอยู่พุ่นละ <laughs> ครับพี่น้องเบิ่ง เอาแข้งขาครับพี่น้องเบิ่งลำตัวโอ้ครับพี่น้องใหญ่หนา
ถ่าย ไปถ่าย
ครับ
ถ่ายนะ
ท้ายกับท้ายใหญ่ๆครับพี่น้องหางไข่กับเสมอดีเนาะพ่อเนาะ
ให้เสมอดี
ไข่สวยนะครับพี่น้องไข่งามครับเบิ่ง ครับบ่มีตำหนิหยังเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่มีแบบนี้
ครับบ่มีตำหนิครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นอยาก
เคยจะขั้วแมงว่าขั้วแมงจะเริ่มเป็นสัตว์แล้ว
ครับ เอา ครับ พ่อฝากเบอร์โทรอีกนะพ่อ
ครับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
สามสองเจ็ดแปด
สามสองเจ็ดแปด
ครับ
ครับเอา
สนใจก็โทรมาหรือมาเบิ่งตัวจริงก็ได้
สนใจโทรมาเขามาครับพี่น้อง อันนี้ข้อเข้ากับอยู่ทงหน้าเนาะ
ครับอยู่วัดจีนข้างวัดจีนนี่ละ
อยู่ไฮอยู่สวน ครับอยู่นี่ครับพี่น้องเอาอยู่บ้านตาเลี่ยนก็โทรสอบถามเข้ามาครับเบอร์นี่แหละครับพี่น้อง
มันตะเลียน เนี่ยสง่าเติมด้วยเบิ่ง
ถ้าสนใจ ครับเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งพุ่น โอ้ใหญ่งามครับนี่เพิ่นติด แม่นั่นเพิ่นสิผสม <laughs> เพิ่นสิเข้าผสมครับพี่น้องเบิ้ง
ของขาของขา
ครับเอา ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาทิตย์น้ำนี่เด้อพี่น้อง สุดท้ายนี่สวัสดีครับเพราะ
ดีครับ